เรามาเก็บชะอมกันนะคะ ชะอมงามงาม เห็นไหมคะนี่ ชะอมยอดงามงาม มาเก็บชะอมสักหนึ่งตะกร้านะคะ มีตะกร้า ตะกร้า เก็บชะอมใส่ตะกร้านะคะ ชะอมก็อ่อนอ่อน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กำลังเลยกำลัง
อีนั่นบ่อยู่เราบ่มีใครซื้อให้เธอแล้ว
ทำอาหาร ฮะ
อีนั่นบ่อยู่แล้วบ่มีใครซื้อให้เธอแล้ว
โอ้ยพ่อ เก็บเอาไปกิน งามมากเลย อุ้ยดกดกงามงามกำลังอ่อนเลย
มันมาเลิก
เนาะ นี่โอ้ยกำลังเลยนี่อ่อนอ่อน อ่อนมากค่ะ
แบบนี้มันต้องมีหน่อไม้สด
แกงใส่หน่อไม้ ยอดสวยสวยกำลังกินเลย
ใส่ ไข่ต้มไข่นั่นเจียวใส่ไข่
คนเก็บชะอม เก็บแบบพิถีพิถันมากเลยค่ะคุณนะ เก็บเป็นยอดอ่อนๆพูนะ สองต้น สามต้น แค่นี้ก็พอกินละ น้องเฮง เฮงมาไหม มาไม่ได้ไม่ต้องมานะ ลูกชายล่ะ
กลับบ้านไปนอนไป
<laughs>
เอาเงินในกระเป๋าพ่อไปซื้อเหล้ากินไป ลูกชายเนาะ
นี่ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นไหมยอดงามมากเลย เก็บชะอมสักหน่อย งามงามต้องเดินไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเป็นแถวไปนู่น ได้แล้วหนึ่งตะกร้าเลย จะได้เก็บถึงตะกร้าเลย ตรงนู้นก็มีเหรอ นั่น เอาตะกร้าไปใส่กัน ตะกร้า ได้ละ ได้แล้ว นี่ กำลังงามๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดชะอมกัน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ